วิเคราะห์กราฟสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เอ่อ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ มีการเด้งแรงเลยนะครับ ทีนี้มาดู สี่ ชั่วโมงกัน เมื่อกี้ day ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเรามาดู สี่ ชั่วโมงเนี่ย จะรู้เลยว่ามันยัง ยังไม่เสียโครงสร้างขาลง เนาะ ยังไม่เสียโครงสร้างขาลงนะครับ การที่เสียโครงสร้างขาลงก็คือ มันอาจจะทำต้อง มันต้องทำไฮที่สูงขึ้นครับ ทำโลที่สูงขึ้นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามองจากมุม สี่ ชั่วโมงเนี่ยยังสามารถลงได้ต่อนะ จนกว่าจะเสียโครงสร้างจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรายังคงอิง สี่ ชั่วโมงไว้ก่อนนะ แต่ก่อนที่เราจะเซลล์นะครับ เราต้องรอให้มันเปลี่ยนโครงสร้าง ให้ หนึ่ง ชั่วโมงเปลี่ยนโครงสร้างเป็นขาลงก่อนเนาะ แล้วอาจจะมาชนที่แนวตรงนี้ก็ได้แนว supply หรือแนว trend line ตรงนี้ แล้วค่อยดันลงนะครับ แบบนี้เนาะ มีสองทางนะ ก็คือมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเด้งขึ้น หรือมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทำไมทำโลที่สูงขึ้นเรื่อยๆ อันเนี้ยเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นละนะครับ แต่ดูจากทรงนี้นะ มีโอกาสที่จะย่ออีกทีนะครับ สัปดาห์หน้า มีโอกาสที่จะย่ออีกทีลงมาแบบนี้ เพื่อขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นเยอะก็จริง แต่ สี่ ชั่วโมงยังไม่เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้น มีโอกาสลงมาได้ ให้เราดูจากอดีตก็คือโซนเนี้ย เห็นไหมครับ นี่ หนึ่ง ชั่วโมง สุดท้ายนะครับ สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนลงก็ยังลงต่อนะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในปัจจุบันเนาะ อาจจะได้เล่นเซลล์อีกรอบหนึ่งนะครับ